สวัสดีครับ ครอบครัว Wellth นะครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหน้าตาของสมาชิกในระบบหลังบ้านว่า ในหน้าตาที่คุณเข้ามาเจอครับ ในหน้าจอเนี่ยมันบอกอะไรคุณบ้างแอบเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อันแรกเลยนะครับ เริ่มจากที่ด้านบนครับ คุณสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับทำการสั่งซื้อสินค้าได้ หรือว่าท่านใดที่แบบว่าซื้อเป็น พี วี Center เข้ามาครับ สามารถเข้ามาแจ้งยอดทีหลังได้ และ อี ซี ที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ครับ คุณสามารถโอนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ให้กับใครก็ได้ในองค์กรนะครับ คือ downline นั่นเองนะครับแอบมาดูกันครับที่ตรงสมาชิกตรงนี้ครับ มีบอก อี ซี จำนวน ซี อาร์ คงเหลือนะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้บางส่วนนะครับแอบนี่ครับ แก้ไขได้ก็จะมีชื่อทางธุรกิจครับที่สามารถแก้ไขได้ เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ นอกนั้นครับสามารถส่งข้อมูลที่ต้องการจะแก้ไขครับนะครับ เข้ามาให้บริษัททำการแก้ไขได้นะครับ สามารถแก้ไขรหัสผ่านได้นะครับ อัปโหลดเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Book Bank หรือว่าสำเนาบัญชีธนาคารหรือว่าสำเนาบัตรประชาชนนะครับแอบมาดูหน้าแรกกันบ้างว่าบอกอะไรเลย อันดับแรกเลยครับ หน้าแรกที่บอกนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ผู้แนะนำนะครับกับ upline ของเรา อันดับแรกครับอยากให้ดูกันนะครับ ที่ตรงนี้ครับ ที บี Team Builder ถ้ามีเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้แปลว่าเรายังไม่เป็น ที บี นะครับ การเป็น ที บี นะครับ ทุกท่านน่าจะทราบอยู่แล้วก็คือการที่เราแนะนำตรงนะครับ ด้านซ้ายหนึ่งคน ด้านขวาหนึ่งคน ถ้าเกิดทุกท่านทำเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนั่นเองนะครับ การรักษายอดนะครับ ถ้าท่านใดรักษายอดเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งซื้อสินค้านะครับ ในบิลรักษายอดตรงนี้ครับ จะบอกบทเลยว่า แต้มเท่าไหร่ รักษายอดไปเดือนอะไร ถ้าเกิดรักษาเรียบร้อยจะขึ้นเป็นสีเขียวเขียนว่า active นะครับ ด้านหลังคือ พี วี ที่ทำการรักษายอดไปนะครับแอบ Business Card ครับ ที่เป็นบัตรส่วนตัวของท่านที่มีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย สามารถปริ้นนะครับ แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้ตามที่บริษัทได้แจ้งไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อัปโหลดเอกสารเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะ มาดูในส่วนที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองมากดีกว่าแอบด้านนี้ครับบอกอะไรของท่านบ้างนะครับ คะแนนส่วนตัวแพ็กเกจที่ท่านซื้อเข้ามานะครับ จะสะสมไปเรื่อยๆ อันนี้แค่ให้ดูเฉยๆครับจำนวนอะไรอ่าจำนวนแนะนำครับ อันนี้คือแนะนำตรงนะครับ direct sponsor ว่ามีข้างละกี่คนนะครับจำนวน downline ทั้งหมดในองค์กร เอกสารการสมัครว่าท่านส่งเอกสารการสมัครหรือยังนะครับ ถ้าส่งแล้วบริษัท approve เรียบร้อยตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น complete สีเขียว คะแนนแนะนำนะครับ ก็คือคะแนนแนะนำตรงทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แอบคะแนนเก่าคะแนนใหม่ คะแนนรวมคืออะไรบ้างล่ะ คะแนนเก่าคือคะแนนของ balance ครับที่ ใช้ไม่หมดและยกยอดมาคิดคำนวณในรอบนี้นะครับ คะแนนใหม่คือคะแนนที่เกิดขึ้น ในวันนี้ เวลาเราจะดูว่าเราได้ balance เท่าไหร่คิด เราคิดจากคะแนนรวมครับว่าคะแนนรวมก็คือคะแนนเก่าบวกคะแนนใหม่นั่นเอง เอามาคิดเป็น balance ว่าวันเนี้ย จะคำนวณ balance ให้ท่านเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะบอกตำแหน่งของท่านนะครับ บอกเกียรติยศของท่านนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่บริษัทใส่ไว้นะครับ สามารถดูได้ในหน้านี้ อ่าอีกส่วนหนึ่งครับคอมมิชชั่นครับ จะดูว่าเอ๊ะเราได้คอมมิชชั่นรอบนี้เท่าไหร่ จ่ายหรือไม่จ่าย อ่ารอบการจ่าย A นะครับ จะสำหรับ Fast Start แล้วก็ Balance นะครับ จะบอกหมดว่าได้เท่าไหร่ จ่ายจริงเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยจะขึ้นว่าสถานะจ่ายไม่จ่าย บางท่านเนี่ยไม่จ่ายเพราะว่าเอกสารยังไม่ได้อัปโหลดเข้ามานะครับ แหมตรงนี้นะครับ ส่วนรอบการจ่าย B มาดูอะไรล่ะ ก็เป็นโบนัสที่จ่ายรายเดือนทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น cashback matching unilevel all sale นะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่รอบการจ่าย B นะครับ ส่วนนอกนั้นครับก็จะเป็นประวัติการซื้อประวัติการแจงปกตินะครับ ข้อมูลทีมงาน แอบวันนี้ก็หวังว่า ทิปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการดำเนินธุรกิจ ยังไงเดี๋ยวพบกันกับ ทิปหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำธุรกิจด้วยระบบหลังบ้านนะครับ ครั้งต่อไปมาดูซิว่าผมจะมีอะไรดีๆมาบอกบ้าง ยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ